อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ สามสิบสาม เทศกาลธรรมดา เส้นทางแห่งพระวรสารของนบุญลูกาที่เราติดตามกันมา ในพิธีจารีตในแต่ละอาทิตย์นั้น กำลังไปถึงตอนสุดท้าย ของการจาริกของพระเยซูเจ้า และบรรยากาศของ ช่วงสุดท้ายของการจาริกของพระเยซูเจ้ามาถึงเยรูซาเล็มนั้น นบุญลูกาก็ถือโอกาสที่จะ สะท้อนความจริงบางอย่าง ในเรื่องของสุดท้ายของหลายๆอย่าง สิ่งที่ท่านเขียนไว้ในบทที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ถ้าอ่านแล้วจะเห็นว่ามีด้วยกันสองมิติ มิติที่หนึ่งก็คือมิติที่เป็นมุมมองจากในแง่ของภาษากรีกที่ว่า Apocalypse ก็คือ การเปิดม่านให้เห็นอะไรบางอย่างที่ม่านบังไว้อยู่ การเผยแสดง การทำให้รู้บางสิ่งบางอย่าง ไม่เพียงแต่ที่เห็นเท่านั้น แต่ที่เลยจากที่เห็นไปด้วย ในเวลาเดียวกันก็เป็นเรื่องของอีกมิติหนึ่ง นั่นก็คือ มิติของ eschatology ก็คือ การพูดถึงตอนสุดท้าย สิ้นสุดของกาลเวลา สิ้นสุดของโลกใบนี้ เมื่อรวมกันสองอย่างแล้วก็จะเห็นว่าคำสอนของพระเยซูเจ้าใน อาทิตย์นี้พระองค์กำลังจะบอก ความจริง อยู่ด้วยกันสามอย่าง ความจริงอันที่หนึ่งนั้นก็คือ ความจริงที่ว่าพระองค์กำลังจะมาถึง บทสุดท้ายของชีวิตของพระองค์ นั่นก็คือการที่พระองค์จะ ยอมสิ้นพระชนม์ กลับเป็นขึ้นมาเพื่อไถ่กู้มนุษยชาติ หรือจะพูดอีกแง่หนึ่งก็คือพูดถึง ตอนท้ายสุดของชีวิตของพระองค์ เวลาที่เขาพูดถึงพระวิหารความงดงามของพระวิหาร พระเยซูเจ้าก็ บอกให้พวกเขารู้ว่าสิ่งที่เห็นเดี๋ยวนี้ วันหนึ่งมันก็จะต้องสลายไปด้วย ฉะนั้นในประเด็นที่สองก็คือพระเยซูเจ้าทรงพูดถึงการจบสิ้นการพังทลายของพระวิหารของกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเกิดขึ้นในปีที่เจ็ดสิบ หรือว่าสี่สิบปีหลังจากที่พระเยซูเจ้าตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระวิหารก็ดีชีวิตของพระเยซูเจ้าก็ดีพระองค์จะโยงสองอันนี้เข้าด้วยกัน และพระองค์ก็อธิบายให้ชาวยิวว่า พระวิหารนี้วันหนึ่งจะพังลง พวกเหล่านี้ก็จะพูดถึงว่า พระองค์จะรู้ได้อย่างไร พระวิหารนี้สร้างกันมาตั้งนานแล้วพระองค์บอกว่า ทำลายเหอะแล้วจะสร้างขึ้นใหม่ในสามวัน ฉะนั้นจะเป็นสองประเด็นพระวิหารและชีวิตของพระองค์ถ้าจะพูดแล้วพระองค์ก็คือพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง พระวิหารจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของอิฐปูน พระวิหารก็คือ ตัวพระองค์ตัวพระเยซูเจ้า ประเด็นที่สามที่พระองค์เผยให้เห็นถึงการสิ้นสุด นั่นก็คือการสิ้นสุดของ โลกใบนี้ สิ้นสุดของกาลเวลาอะไรที่มีจุดเริ่มต้น วันหนึ่งก็จะมาถึงจุดจบ เพราะว่านี่คือครรลอง ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ ถูกสร้างขึ้น พระองค์จึงพูดโดยรวมให้เห็น ในประเด็นในแง่ของชีวิตของพระองค์ประเด็นของกรุงเยรูซาเล็ม และ ใช้สองประเด็นนี้เพื่อผนึกเข้ากับประเด็นของการสิ้นสุด ของโลก เมื่อมีการถามว่า เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พระองค์จะไม่ทรงให้คำตอบว่าเมื่อไหร่ ซึ่งเหมือนกับคำถามต่างๆที่เคยผ่านมา พระองค์จะไม่ให้คำตอบแต่จะให้วิธีการเพื่อเผชิญหน้า กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นการสิ้นสุดเหล่านี้ ฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่า จะต้องทำอย่างไร จึงจะสามารถที่จะครองความเป็นศิษย์ของพระองค์ต่อหน้าสถานการณ์ต่อหน้าการสิ้นสุดต่อหน้าการเบียดเบียนเหตุร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในธรรมชาติก็ดี ในแง่ของ การบ้านการเมืองก็ดีและในแง่ของ สิ่งที่ศิษย์ของพระเยซูเจ้าจะต้องเผชิญนั่นก็คือการเบียดเบียนการถูกกลั่นแกล้งและอื่นๆพระองค์สอนวิธี และบอกพวกศิษย์ให้ตั้งมั่น เพื่อจะสามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้พระองค์ก็เลย ให้หลักไว้ อยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ ศิษย์ของพระองค์อย่าไปเสียเวลา กับการมานั่งวิตกกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นเมื่อไรจะเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก เพราะว่าทุกอย่างนั้นน่ะเป็นไปตามครรลองของมัน ฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ อย่างที่สองก็คือ นอกจากไม่เสียเวลากับสิ่งเหล่านี้แล้ว ใช้ชีวิตแต่ละวันให้คุ้มค่าในความเป็นศิษย์ของพระองค์ เพื่อจะได้สามารถยืนหยัดผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ไปโดยไม่ให้สิ่งเหล่านี้กระทบกระเทือนความเป็นศิษย์ของพระองค์ ฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าประเด็นที่สองก็คืออย่าปล่อยให้คนอื่นเขาหลอก จะมีคนที่บอกอย่างนู้นจะมีคนบอกอย่างนี้ ยึดมั่นไว้ในพระองค์เพราะว่ามีแต่พระองค์เท่านั้นผู้ทรงเป็นความจริง ผู้ทรงเป็นหนทางผู้ทรงเป็นชีวิตซึ่งจะสามารถให้คำตอบแก่พวกเขาได้ ทั้งหมดเหล่านี้ ศิษย์จะต้องยืนหยัดที่จะเป็นศิษย์ของพระองค์เชื่อในพระองค์ ไว้ใจในพระองค์และยึดพระองค์เป็นหลัก ต่อหน้าสถานการณ์ทุกอย่าง นั่นถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มองทุกอย่าง ด้วยสายตาของพระเจ้า มองแต่ละเหตุการณ์ จากมุมมองของคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเอาไว้ เวลาเดียวกันในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะถูกเขาเบียดเบียน ไม่ว่าจะถูกเขานำไปขึ้นศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเป็นความแตกแยกนั้น อย่าไปหาคำตอบเอง เพราะว่าคำตอบนั้นพระองค์จะมีคำตอบให้ ตรงเวลา ในเวลานั้น และคำพูดที่เหมาะสมที่พระองค์จะดลใจให้พูดออกมา ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ศิษย์ของพระเยซูเจ้าสามารถมั่นใจได้ว่าต่อหน้าสถานการณ์ต่างๆนั้น การจะหาคำตอบนั้นมีอยู่แล้ว พระองค์จะให้คำตอบ แม้แต่สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแม้แต่บริบทจะเปลี่ยนไปคำตอบของพระองค์ที่จะให้ในเวลานั้นเองในแต่ละสถานการณ์นั้นจะตรงประเด็นและสามารถให้ ทางออกได้อย่างชัดเจนทั้งสำหรับตัวลูกศิษย์เองและสำหรับบุคคลที่อยู่รอบข้าง ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงต้องการจะเตือนให้แต่ละคนนั้น มีความหนักแน่นมั่นคงยึดมั่นในพระองค์เสมอต้นเสมอปลาย อย่าได้ท้อแท้ อย่าหมดกำลังใจ อย่าสิ้นหวัง ให้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อในความรัก และความสัตย์ซื่อของพระองค์ พระเยซูเจ้าถึงขนาดบอกว่า แม้อะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าทรงรับรู้พระเจ้าจะทรงปกป้องพระเจ้าจะทำให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ฉะนั้นแม้แต่ผมเพียงเส้นเดียวนั้นน่ะมันไม่ตกลงไปและเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะพระเจ้าทรงเอาใจใส่ในรายละเอียดของลูกของพระองค์ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งพระองค์ต้องการจะบอกว่า ในเมื่อต้องการจะมีอะไรที่ใหม่ จำเป็นต้องมีอะไรเก่าที่มันตายไป คุณแม่ที่กำลังจะให้กำเนิดลูกจะมีความเจ็บปวดใช่ แต่หลังจากความเจ็บปวดแล้วหนึ่งชีวิตใหม่เกิดขึ้นและเมื่อชีวิตใหม่นั้นที่เกิดขึ้นมาก็เป็นชีวิตแห่งความยินดี ลืมเจ็บลืมปวดได้หมด ฉะนั้นพระองค์กำลังต้องการจะบอกศิษย์ของพระองค์ว่าสถานการณ์ที่พวกเขาจะต้องผ่าน กับการสิ้นสุดของ วันเวลาการสิ้นสุดของโลกหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ หรือว่าในระหว่างการสิ้นสุดของโลกการสิ้นสุดของการเวลานั้นอาจจะมีความแตกแยกความยากลำบากการถูกเบียดเบียนต่างๆนั้น ขอให้มีความหวังและความมั่นใจว่า ชีวิตหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วเป็นชีวิตที่คุ้มค่าเป็นชีวิตที่ดีงาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งมั่นอยู่ในความรักของพระเจ้า เชื่อในสิ่งที่พระองค์สอน แล้วแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะผ่านพ้นไป และเมื่อผ่านพ้นไปแล้ว ศิษย์ของพระเจ้า ลูกของพระเจ้า แต่ละคนจะพบกับโลกใบใหม่ จะพบกับชีวิตใหม่ที่งดงามไปกว่านั้น ฉะนั้นนักเขียนคนหนึ่งเขาจึงสรุปข้อคิดของเขาได้อย่างน่าฟังว่า หนังสือพระวรสารนั้นนะ ไม่ใช่หนังสือ ที่พูดถึงอวสานของโลก เพราะฉะนั้นอย่าไปดูในพระวรสารว่าจะจบเมื่อไหร่จะจบอย่างไร แต่หนังสือพระวรสาร คือคู่มือ สำหรับผู้สร้างความยุติธรรม ความรัก สันติภาพ และพระดอนภาพ นั่นหมายความว่า บุคคลที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้ามีคู่มืออยู่กับมือในพระวรสาร เพื่อจะสามารถทำสิ่งที่งดงามให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา